ปรากฏการณ์อะไรบ้างนะครับที่ทำให้สื่อทั่วโลกมีการจุดประกายของปฏิกิริยาชัดเจน โดยเฉพาะได้เพิ่มแฟนๆทางยุโรปและอังกฤษเนี่ยเข้ามาเสริมทัพจากการช่วยในการปั่นยอดวิวรวมถึงสตรีมมิ่งในฝั่งของเพลงของลิซ่าร่วม featuring กับทาง Doja Cat และก็ Raye กับเพลงใหม่ Born Again และทำให้สื่อทั่วโลกมีการหยิบยกประเด็นที่ค่ายเก่ามีการดองเค็มเอาไว้ และผลปรากฏว่าเรื่องที่เราได้รู้มาอีกมากเลยว่าทำไมเพลงเพลงนี้โปรดิวเซอร์อย่าง Raye เป็นโปรดิวเซอร์ชั้นนำระดับโลกและมาเขียนเพลงให้กับลิซ่าเพราะเหตุผลใดกันแน่รู้แล้วฟังแล้วอาจจะเข้าใจมากกว่าเดิม ว่าทำไมทั้งลิซ่าและ Raye จึงมีเหตุการณ์คล้ายๆกันกับค่ายเก่า คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง KOUKI Comments ด้วย เนื่องจาก Born Again featuring Doja Cat และ Raye ผลงานใหม่ของลิซ่ามียอดชมเป็นปรากฏการณ์ 10.8 ล้านครั้ง และยอดไลค์ 1.2 ล้านครั้งใน 24 ชั่วโมงแรก เป็นมิวสิกวิดีโอเปิดตัวเป็นปรากฏการณ์ในปี 2025 ตั้งแต่ปรากฏการณ์แรกเลย ปรากฏการณ์ที่ 2 ก็คือในฝั่งของอัลบั้ม Alter Ego ของลิซ่าสร้างสถิติเทียบเท่ากับอัลบั้ม The Album ของทาง Blackpink ที่เป็นเพลงในอัลบั้มเดบิวต์เข้าท็อป 10 ของ Spotify ทั่วโลกจากอัลบั้มเดี่ยวของศิลปินหญิง K-POP มากที่สุดถึง 4 เพลงลิซ่ายังมีเพลงเด็ดอีกเพลง คาดว่าจะทำลายสถิตินี้แน่ๆนะครับ ในช่วงของ 28 กุมภาพันธ์ นี่เพียงแค่ 4 ซิงเกิลยังรอซิงเกิลที่ 5 อยู่นะ นี่ถือเป็น 2 ปรากฏการณ์แล้วจนทำให้แอดนั้นตื่นเต้นไปอย่างมาก ล่าสุดเนี่ยทำให้ทางสื่อมีการหยิบยกประเด็นออกมาพูดอีก และเป็นปรากฏการณ์ที่ 3 ชัดเจนว่าลิซ่าเนี่ยเมื่อจะปล่อยผลงานเพลงอะไรออกมาแล้วแต่เนี่ยมักจะขึ้นชาร์ตและผลปรากฏว่า Spotify ชาร์ตระดับโลกติดอันดับที่ 6 ด้วย ในฝั่งของปรากฏการณ์ที่ 3 เข้าสู่ปรากฏการณ์ที่ 4 Born Again ขึ้นสู่อันดับที่ 31 บวกเพิ่มขึ้น 22 อันดับ และเพิ่มคะแนนเป็น 2 เท่าใน Apple Music Song ในช่วงสุดสัปดาห์ โดยในชาร์ตของ Worldwide Chart ในวันที่ 2 ลำดับเพิ่มขึ้นเป็น 6,075 คะแนน เพิ่มมากกว่า 3,096 คะแนน เนื่องจากปรากฏการณ์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการปั่นยอดวิวทำให้ลิซ่า Born Again ถูกพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเป็นปรากฏการณ์ที่ 5 เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะศิลปินและรวมถึงเป็นนักแสดงด้วยก็คือลิซ่าในซีรีส์เรื่องใหม่ The White Lotus ซึ่งเป็นการประกอบแสดงในเรื่องนี้ทำให้คนทุกพูดถึงอย่างมากเลยว่ารอคอยทั้งหนังและรอคอยจากการปั่นสตรีมมิ่งพร้อมๆกันสำหรับการพร้อมๆกันนะครับ ปรากฏการณ์ที่ 6 คือ Lisa Highest Streaming Peak on Spotify UK ในฝั่งของเพลง New Woman ได้ 95,000 ในฝั่งของลิซ่า ยอดสตรีมมิ่งเนี่ยยังไม่เท่ากับทาง Money และในฝั่งของ Born Again ทุบสถิติคือ 239,000 จากยอดสตรีมมิ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ 6 ทันทีจนทำให้สื่อทั่วโลกมีการทำข่าว เพราะปรากฏการณ์เหล่านี้มันหาดูได้ยากนะครับ ปรากฏการณ์ที่ 7 ก็คือในที่สุด Born Again ของลิซ่า Doja Cat และก็ Raye เปิดตัวอย่างยอดเยี่ยมบน YouTube แล้ว ยังทุบสถิติเดิมของทาง Doja Cat ซึ่งเคยเปิดตัวยอดวิวสูงสุด 24 ชั่วโมง ที่ทำเอาไว้กับซิงเกิลที่มีชื่อว่า 34 plus 35 Remix featuring Arena and Megan ยอดวิวตอนนั้นคือ 9.6 ล้าน เท่ากับว่าเพลงใหม่ของลิซ่าอย่าง Born Again ทุบสถิติเดิมของ Doja Cat ที่ 10 ล้านวิวใน 21 ชั่วโมง 16 นาที ข้อมูลจากแฟนๆ Doja Cat พูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่ารอบนี้การ featuring หรือว่าการร่วมงานเพลงกันระหว่างศิลปินไทย อเมริกันแล้วก็ในฝั่งของสหราชอาณาจักรหรือ British นะครับ มีปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดเลยว่ารอบนี้ลิซ่ามาด้วยความปังไปอย่างมาก ปรากฏการณ์ที่ 8 ก็คือ Born Again Debut 6.26 ล้าน ฟังไม่ผิด ยอด stream มาจากหลายๆประเทศ และที่สำคัญเนี่ยในฝั่งของอเมริกายอดมาเกือบล้านเลย เหมือนกับดึงดูดแฟนๆต่างชาติเข้ามาในการสตรีมมิ่งมากยิ่งขึ้น โดยในฝั่งของคนไทยเนี่ยแขกหลายคนเองอาจจะยอมรับตั้งแต่ตั้งแรกๆแล้วนะว่าคนไทยน่าจะสตรีมมิ่งมากสุด แต่ผลปรากฏว่าจากทั่วโลกเนี่ยเพียงแค่ 23.68 เมื่อเปรียบเทียบกับ Rockstar ยังสู้ไม่ได้เลยนะ Rockstar เนี่ยมีคนไทยดูเยอะมากกว่า แต่ในรอบนี้เนี่ยยังเป็นประเทศไทยที่คนดูมากที่สุดคือ 1,483,143 สตรีมมิ่งแต่ในฝั่งของอเมริกาติดมามากถึง 911,609 สตรีม และยอดสูงสุดทั่วโลกคือ 14.55% นะครับ อันดับ 3 คืออินโดนีเซีย อันดับ 4 คือบราซิล 5 คือฟิลิปปินส์ 6 คือเม็กซิโก 7 คือสหราชอาณาจักร 8 คือเยอรมัน 9 เวียดนาม และ 10 คือฝรั่งเศส ที่เหลือเป็นแคนาดา ตุรกี ออสเตรเลีย โปแลนด์ สเปน มาเลเซีย อิตาลี ชิลี เนเธอร์แลนด์ ไต้หวัน โคลอมเบีย สวีเดน สิงคโปร์ เปรู สวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ออสเตรีย เดนมาร์ก โปรตุเกสและโปรตุเกส ฮ่องกง ไอร์แลนด์ เบลเยียม ฟินแลนด์ ซาอุดิอาระเบีย ยูเครน เกาหลีใต้ กัวเตมาลา กรีซ เซาท์แอฟริกา เอกวาดอร์ นิวซีแลนด์ โรมาเนีย เช็ก ฮังการี คอสตาริกา โมร็อกโก เวเนซุเอลา คาซัคสถาน เอลซัลวาดอร์ ยูไนเต็ดอาหรับ หรือว่า UAE ฮอนดูรัส บัลแกเรีย เบลารุส ปานามา สโลวาเกีย แลนทูเนีย โดมินิกัน โบลิเวีย นิการากัว ลัตเวีย และเอสโตเนียนะครับ ปรากฏการณ์ที่ 9 นะครับ เพลงของลิซ่าจากวันที่ 2 ใน Spotify Global ผลปรากฏว่า Born Again ขึ้นอันดับ 1 ทันทีเลยนะ อันดับ 2 คือ New Woman 3 คือ Rockstar 4 คือ Moonlit Floor 5 คือ Lalisa และ 6 Money เห็นสังเกตได้ชัดนะว่าใน Spotify Global ช่วยกันปั่นยอดวิวและพุ่งสูงสุดอันดับที่ 1 แล้วทั้งนี้เป็นซิงเกิลที่ 4 ของเธอนะครับ และจากปรากฏการณ์ที่ 9 นี้เองทำให้ยอดสตรีมของอัลบั้ม Alter Ego ซึ่งมียอดสตรีมในแต่ละเพลงของลิซ่ามากถึง 894,521,765 ล้านสตรีมเหลืออีกเพียงแค่ 100 กว่าล้าน ถ้าอยากได้ 1,000 ล้านก่อนปล่อยอัลบั้มต้องมียอดสตรีมอย่างน้อยๆ 5 ล้านทุกๆวันก่อนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ลุยกันยาวๆแบบนี้มีสิทธิ์แตะ 1,000 ล้านก่อนจะปล่อยอัลบั้มเต็มจากทาง Alter Ego และยังไม่นับรวมซิงเกิลที่ 5 ของลิซ่านะครับ ในสื่อที่มีการพูดถึงไว้ชัดเจนว่า The White Lotus Season ที่ 3 เนี่ยจะมีการเปิดเผยเป็นปรากฏการณ์ที่ 10 โดยเฉพาะในช่วงของวันที่วันวาเลนไทน์พอดี จากสื่อมีการระบุไว้ว่าวันวาเลนไทน์จะมีการ premiere เอาไว้และลงเข้ามาเป็นซีรีส์ชัดเจนวันที่ 16 กุมภาพันธ์การปล่อย premiere ออกมารวมถึงการปล่อยพากย์ไทยทำให้แฟนๆจำนวนมากต่างตั้งตารอคอยทั้งผลงานแสดงของลิซ่าและผลงานเพลงของลิซ่าในซิงเกิลใหม่ด้วย จึงกลายเป็นข่าวดังชัดเจนจนสร้างปรากฏการณ์ถึง 10 ปรากฏการณ์ที่แอดได้กล่าวมาข้างต้น ทีนี้ในฝั่งของค่ายเดิม และรวมไปถึงทั้ง Raye และลิซ่ามีความเหมือนกันเป็นปรากฏการณ์ที่ 11 อย่างไร โดยเฉพาะในฝั่งของแฟนๆ British ในฝั่งของแฟนๆของ Raye มีการเปิดเผยเรื่องราวเหมือนกัน โดยเฉพาะในฝั่งของ Raye และลิซ่าพบเจอกับประสบการณ์ที่คล้ายๆกันจากค่ายเดิมอย่างไร ในฐานะของแฟนๆ Raye ดีใจไปอย่างมากเลยที่ลิซ่าให้ Raye ได้เป็นส่วนหนึ่งของเพลง Born Again ที่เธอแต่งเอาไว้เมื่อหลากหลายปีก่อน แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้ปล่อย เนื่องจากเป็นค่ายเดิม พอแฟนๆเข้ามาอ่านเนี่ยรู้เลยนะว่าเพลงนี้ไปถึงหูโปรดิวเซอร์ของลิซ่าได้อย่างไร เมื่อเธอได้รู้ถึงเรื่องราวเบื้องหลังของ Raye ก็ติดต่อ Raye เพื่อร่วมงานทันที สิ่งที่ทำให้แฟนๆของ Raye มีความสุขเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในฝั่งของลิซ่าก็มีความสุขอย่างมากเช่นเดียวกันก็คือ Raye ได้รับส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ในครั้งนี้ ซึ่งลิซ่าเป็นคนทำ เธอเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ Raye เป็นศิลปินที่เคยแต่งเพลงให้กับซูเปอร์สตาร์อย่างรีอาน่าและเจนนิเฟอร์โลเปสหรือว่าเจโลมาโดยตลอด เธอสมควรได้รับการยอมรับมากกว่านี้ ในเพลงนี้พวกเธอทั้ง 3 คนปังไปอย่างมาก นี่ถือเป็นส่วนหนึ่งเป็นอย่างมากกับการ collab แห่งปี ขอบคุณลิซ่าที่ทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น โดยเฉพาะในฝั่งของการขึ้นเครดิตว่าแคปปี้บาราราเลนะครับ มีการเปิดเผยเอาไว้แบบนี้จนทำให้ทางแฟนๆจำนวนมาก มีการพูดถึงทิศทางเดียวกันว่า นี่แหละคือคนไทย เพลงดีขนาดนี้เพลงของโปรดิวเซอร์อย่าง Raye โดนดองได้อย่างไร แสดงว่าค่ายของ Raye คือค่ายเก่าเป็นค่ายที่ไม่ดีจริงๆ ส่วนลิซ่าเนี่ยก็ taste ดีเป็นอย่างมาก taste ถึงเอาเพลงนี้มาทำใหม่ และก็ให้เกียรติจากร่วมในฝั่งของ Raye มา collab ด้วย มันคือ Girls Power ชัดๆ ลิซ่าคนไทยน่ารักตลอดเลย จากที่ไม่ได้เคยเป็นลิลลี่ ตอนนี้กลับกลายเป็นลิลลี่แล้ว และก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เป็นบริงค์รอบนี้เป็นลิลลี่สุดหัวใจ พลังหญิงจริงๆนะในฝั่งของลิซ่า ถ้าได้ติดตามลิซ่าจะรู้เลยว่าได้สัมผัสและรู้ถึงความใส่ใจของลิซ่าที่ให้เกียรติคนรอบข้างทุกๆคน ไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่ดูจากพฤติกรรม ดูจากผลงาน และดูจากการแสดงออกที่เห็นเด่นชัด MV นี้ลิซ่าไม่มีกั๊กให้แสงทุกคนโดยเฉพาะ Raye ได้ร้องและแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ท่อนที่ร้องไล่เสียงสูงก็มีอึ้งเก่งมากๆ ถึงขนาดที่ต้องไปค้นดูว่าการแสดงของเก่าเนี่ยบอกได้เลยว่า Raye เนี่ยทำให้ผลงานในรอบนี้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเพราะว่าลิซ่า คล้ายๆกับกรณีของ Destiny Roger เจ้าของเพลงอย่าง Tomboy ลิซ่าก็เอามาทำให้โด่งดัง รอบนี้เหมือนกัน เจ้าตัวในคราวก่อนก็ดีใจและซาบซึ้งใจลิซ่ามากๆ และเอาไปเล่าสู่กันฟังจนกลายเป็นข่าวดังชัดเจนมาแล้ว ว่าลิซ่าได้ช่วยชีวิตเธอจาก Destiny Roger ดีใจเป็นอย่างมากเลยที่ลิซ่าเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้ว อธิบายไม่ถูก เพราะว่าลิซ่าเนี่ยถูกอบรมจากครอบครัวที่เลี้ยงดูมาอย่างดี แบบใครทำอะไรลิซ่าไม่เคยตอบโต้เลย ความจริงปรากฏแล้ว เชื่อว่าการเดินทางไกลมากขนาดนี้ มีแต่ความคิดเห็นเชิงบวกๆและเป็นแฟนคลับเชิงบวกๆเท่านั้น พอเพลงออกมาสักระยะหนึ่งเนี่ยภาพลักษณ์ของลิซ่า ก็จะทำให้ทุกคนได้รู้สึกและก็สัมผัสมากยิ่งขึ้น สำหรับเพลงนี้เพลงใหม่ Born Again ชอบมากๆเลย ชอบทุกคนเลย ตั้งแต่ลิซ่า Doja Cat แล้วก็ทาง Raye ให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีความเคารพซึ่งกันและกันสำหรับศิลปิน MV ก็ยอดเยี่ยม เป็นการ collab แห่งปี ตามที่ทุกคนได้พูดถึงจริงๆ MV มีการดูหลากหลายรอบๆมากๆเลย แล้วก็ยอมรับว่าในฝั่งของความเข้าใจในตัวของเพลง และความเข้าใจในบริบทของโปรดิวเซอร์และการถ่ายทอดออกมาเป็นดีอย่างมาก Raye เป็นคนมีความสามารถแล้วก็แต่งเพลงได้ร้องเพลงได้ดี เสียงมีพลัง ถือได้ว่ายังมีของออกมายังไม่ได้ปล่อยอีกมาก และตอนนี้เองถือไม่ได้ว่าคนจะรู้จัก Raye เพราะว่าลิซ่ามากยิ่งขึ้น แต่ต่อจากนี้ไปเนี่ยจะได้รู้และแค่เห็นพ้องต้องกันเลยว่าลิซ่าเนี่ยจะทำให้ทุกๆคนที่ได้ร่วมงานด้วยมีความสุข แล้วก็ให้เกียรติจากศิลปิน ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับ
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และก็กดติดตามนะครับ และขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบถึงตรงนี้ครับ